สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่ก้นคือเก่าคือเดิม ชุดเก่าพร้อม <laughs> อาหารว่างนะคะ วันนี้ออยซีมานำเสนอ ลูกชิ้นนึ่งนะคะ กับน้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มสองสีนะคะ เป็นจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดสีส้ม แล้วก็น้ำจิ้มสีดำเห็นไหมนี่สีดำ นะคะโคเรโคเรโคเร เออโคเรใส่ให้ให้ทั่วให้ทั่วเห็นไหมพี่น้อง จริงๆมาสีกินตั้งแต่สีดำแล้วมันหวานผลเนาะ มันเป็นน้ำจิ้มหวานเด็กน้อยอ่ะ เขาเอิ้นไว้ยังก่อน น้ำจิ้มงานวัด เด็กๆน้ำจิ้มงานวัดมันเสียงดังลูกจิ้มจิ้มงานวัดเขาเอิ้น พี่น้อง มันจะออกรสหวานก็เลยเอาซีฟู้ดผสมหน่อยนึง เด็กน้อยกินแล้วเด้ อืมจะชอบ อืมนะดู อืม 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 เมื่อเราเอาเลี้ยงผักมาละ แตงกวา มันก็กระหล่ำอยู่ข้างหลัง ผักบ่หลาย อาหารว่าง <laughs> หมดสต็อกแล้วไม่ทำนี่ หมดสต็อกแล้วเหลือแค่นี้ ลูกชิ้นลบแก้วอยู่ข้างใน ข้างล่างแก้วบอกหลายเลยพี่น้อง <laughs> ข้างหน้าข้างหลัง ฝือมากเครื่องโล ลวกไปเลย หนึ่งไปเลย ปกติถ้าซื้อมาเราจะซื้อถุงครึ่งโล แล้วก็ลวกกินเอาไม่เคยทอด มักทอด ถ้าไปซื้อหมูทอดจะเป็นอีกแบบนึง มาซื้อหมูนี่มาลวกเลย มาทอด ตามรถเข็นอะ แบบทอดก็ต่างหาก ลูกชิ้นจะไม่เหมือนแบบนี้ อันเนี้ย แป้งน้อย เพื่อกินดึงๆแซ่บน้อง ไม่ต้องไปทอด เนื้อหมูหลาย ลูกชิ้นหมู แป้งน้อยอร่อย ทางมือรถเข็น แบ่งมันจะหลายหน่อยเนาะ ถ้าลวกออกมันจะเป็นยื้อๆ มันจะไม่ค่อยดึงๆอ่ะ อืมเพราะนั้นมันต้องทอด ทอดแล้วมันจะเหนียวนุ่ม ไปนี่มากินลูกชิ้น เม็ดพริกไทย เม็ดพริกไทยดำๆ กระหล่ำถ้ากินให้อร่อยนะพี่น้อง หั่นแบบนี้แล้วก็ไปแช่น้ำแข็ง น้ำแข็งเทใส่น้ำเปล่าแล้วก็เอาอันนี้ไปแช่ มันจะกรอบมาก เนื้อมันจะเด้งๆกรอบๆดีดน้ำเออมันดีดน้ำ ถ้าลูกชิ้นที่แป้งเยอะมันต้องทอด ถ้าลวกทันหนึ่งอ่ะมันบ่แสบมันเป็นเละๆ แต่ถ้าเป็นเนื้อเยอะๆเนื้อผสมเยอะๆลวกเอาซื้อกระแสบ พี่เลี้ยงกระแสบ ไม่ต้องไม่ยอมจิ้มกระแสบ อืมกินแบบกินมากก่อนพี่ อาหารว่าง ว่างจนถึงพรุ่งนี้เช้า เด้งมาก ดึงดึง หมาเหรอ เนาะ เขาทางจำกัดเสียงข่อยดีอยู่ มันก็ทั้งเสียงลูกค้าเขา เสียงไอติมว่า เปล่าลงกับสิบทำ พี่น้อง ของว่างจึงเพราะเป็นกระแส ขอบคุณคุยขอบคุณน้องขอบคุณทุกผู้ทุกคนนั่นแหละได้จ้ะเด้อเดี๋ยวพากันเขามาคลิป มาเบิ่งคลิปอ้อย จะต้นจนจบเรือตอนท้ายตอนหัวก็แล้วแต่ ดีเบิดทั้งนั้นล่ะค่ะอืม เราได้เขามาเบิ่งกัน นะคะ ขอให้พระคุ้มครองขอให้เจ้าคุ้มครองให้เจ้าที่เจ้าทางสุขสิ่งทุกอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองทุกผู้ทุกคนให้ปลอดภัยนะคะมีโชคมีลาภมีวาสนา จะเดินก้าวหน้ามีชีวิตปังๆร่ำรวยเงินทอง สุขี มีสุข สวัสดีจ้ามั่ว